ลงนี่รูเปียงล่ะสัตว์
เอาลุย
บูลงไป
ลุยก็ลุย
เอามัน
เอา เล่นให้มันชนะนะเกมนี้นะ
โอ้ มันก็สี่สองไว้แล้วเนาะ อื้อ จักสิสู้เขาจั่งใด
เออเดี๋ยวก็สู้ได้นะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม
ลงนี่แหล้วบ่ไปนำมันเดะ
จะไปลงอะไรเราตรงนี้เนี่ยไหนบอกจะลุย <laughs> กระจอกชิบหาย
เห็นมัน
ปืนมันจะมีไหมล่ะปืนน่ะ
นี่เด้อยู่นี่แหละ
นี่ดิ
เยอะแยะ
เยอะแยะอะไรหรอ กระจอกมากเลยคุณรีเฮียนะ
ยั่วมายั่วให้อยากเลยจากมันไป
อืมดี
นี่ล่ะแผนเอิ้นทำลายจิตใจ
แผนการทำลายจิตใจนะพวกนั้นมันจะไม่
แผนบทที่หนึ่ง
มันจะไม่ร้อยยิงเราเลย
ยิงแล้วครับ
เออ
ย้านสม
ยิงก็ยิง
ย้านเขาเด้
เออ จัดไป คุณรีเฮียไม่กลัวผมก็ไม่กลัวนะ
น่ะครบแล้วตัวไป
โอ้โคตรเร็วมากนะไปพร้อมลุยก็ลุยไปไหมล่ะ เอาไง
อืม อ๋อ ไปเบิดเรือน
ได้เออได้หมด เออ
อืมรู้สึกว่า เสียงขี้เหล็กมีปัญหาเว้ย
เอาอีกแล้วเครื่องคิดเลขมีปัญหาอีกแล้วบอกให้ซื้อใหม่มีเสียงเท้ามามามาเฮ้ยเสียงปืน
กำลังไปกำลังไป
มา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  ด้านหน้านี่แหละ เร็ว
บดปืนแล่นเออ
อืม เสียงมันเหมือนบอทหรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ยยังไง เสียงเท้าด้านหน้า เฮ้ยเสียงสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย ได้วิ่งแบบนี้ น่าจะเสียงสวรรค์นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเนี่ยยิงยิงเอออุ้ยเกือบตายเฮ้ยมีเสียงเท้า
จักตัวนี่
หน้าหลังหน้าหลังสองตัว หลบก่อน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  หน้าหลังอยู่บ้านอยู่บ้านด้านหลัง
ไสล่ะ ไส
บ้านด้านหลัง
จักได้บ้านหม้องนี้
ยิงไปยิงไปก่อนยิงไปก่อน ซ้ำไป เออ บ้านด้านหลังผมเนี่ย อี ชุบมาชุบก่อนมาชุบก่อน คุณเรียนนี่สุดยอดนะ
บ้านหม้องนี้ก็มากนี่ติ
มันจะมาร์กยังไงล่ะบ้านด้านข้างเนี่ยถัดไปเนี่ย
นั่นแหละก็มากตรงหน้าเลยทุกกด
เออมาร์กใส่กำแพงนี่เหรอ ไปไปลุยไปลุยเร็วๆจัดการให้หน่อย
ไป มา
เสียเวลา เอ้หายไปแล้วนะ ป้าป้าเดินทาง ต้องไปเข้าวงนะ อืม เก็บของตรงนี้ไหมคุณเรีย
บ่เอา
เออไม่เอาก็ไม่เอา
ลุย
อืมโลวิต้องข้ามสะพานนะ
เขาวง อืมอันดับแรกครับสะพาน
เออ ไม่มีใครเลยนะต้องมาถึงโพชิงกิเลย
ดีดิจอดรถไทย
เฮ้ยเฮ้ยเพียบเลยเพียบเลย โอ้ซ้ายขวาเอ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 า
โอ้ยหลายหลายหลายเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไม่ได้ดังใจเลยเฮ้ยชั้นสาม
หามุมหามุมก่อน โอ้โห
ดาดฟ้า ดาดฟ้า อืม
หามุมก่อนหามุมก่อนหามุมก่อน
ลุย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  จัดการจอดโอเค
ยังมาต่ำอยู่โอ้ยหน้าซิวหน้าขวน
อืม จอดได้กระจอกมาก
ตา
เฮ้ย
โอ้
โอ้เพียบเลยนะ
อยู่ผีก็มี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปั๊มเลือดก่อน first aid ก็ไม่มี
อยู่ อยู่
เออว่า
อยู่ไสมาไป
อยู่นี่นี่แป๊บหนึ่งปั๊มเลือดก่อน ดูไว้เล่นเชิงไว้
เอาเบิดละตัวแถวนี้
มันจะเหลือไม่คุณเหรอเยอะขนาดนั้นนะ
เอาบ่ได้เด้
โอเคพร้อมลุยไปลุยเลย ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักอยู่ใกล้ก็มีนี่บักอยู่ใกล้ก็มี
เออเอาตัวใกล้นี่แหละจัดการเร็วเร็วเร็ว
บักอยู่ใกล้ก็มีอย่าเฝ้า
อืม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 
โอ้ซับเฮงพ่อเก่าก่อย
อืม เอาอีกแล้วโทรศัพท์หรือเครื่องคิดเลขเหรอ
น่ะ
อืมตรงไหนอ่ะ
กดซ้ำนี้ซ้ำหนึ่งมันบ่ไปเด้
มันกระจอกไง
ปวดเลย
เงือด เงือด
เออ
เงือดอีหลี อืมตรงไหนอ่ะคุณรีเฮีย
มันยิงอยู่ทางนี้เด้ล่ะว่างั้น
ไหนอ่ะ
มันเฮ็ดอยู่ทางนี้ดีว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนไหน
ทพี่ทพี่ทพี่
Marked a location.
เฮ้ยเอาสุดยอดคุณรีเฮียดีดีที่หูนะ
เมียไปเมียไปเด้อเดี๋ยวอย่าไปเห็น
เมฟเหรอเอาเมฟก็เมฟ แล้วกูจะเมฟทำไมตรงนี้เนี่ยมันได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอเบิ่งบักกลางๆนี่ก่อน
เร็ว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 
อยู่บ้านหลังฟ้า
ฟ้าเหรอโอ้มองไปนี่ฟ้าเป็นแถบเลยนะคุณรีเฮีย <laughs> ฟ้าไหนเหรอ
เมฟอืมเกือบเขาเฮ็ดกู
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นมาแล้ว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 
อยู่กำแพงมีตัวหนึ่ง แล่นออกทางนอก
โอเคโอเค
Marked a location.
เคลียร์เคลียร์
กับตัวหนึ่งออกไปทางนั้นเด้ออย่า
จัด
Marked a
เออเออ
ออกมานี่เด้อ
location.
มันมาแล้วมั้ย
จัดเลยจัดเลย เคลียร์คุณเฮีย ยิง สวย เอ้าโอ้
เมฟโอ้ยกูเมฟบ่ทันโคตรแม่งเอ้ย
ยโดนสวนอีกแล้ว
พวกคือโง่โลเว้ยโทรศัพท์นี่แม่
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกแล้วมีคนน็อก
เออน็อกแล้วโอเค
เออเอามัน
น็อกสอง
ไป
อืม
โอ้โทรศัพท์ห่างเศร้าซะ
ซ้ำไม่ได้ด้วยนะ
ไว้ บ่บ่บ่
อืมไปชุบดีกว่า
โอ้หูหาย
เอาเดี๋ยวไปชุบก่อน
จอกโพโล
กระจอกชิบหายคุณรีเฮียนี่ล้ม
บ่ซ้ำมันมันตายหรอวะ
มันซ้ำไม่ได้ดิมันมีเพื่อนมันอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวมาชุบก่อนนึงมาช่วยกันเฮ้ยเสียงเท้าน่าจะเป็นบอทนะ
อย่าระเบิดเด้อสูเออบ่ไปยิงมัน
อืม
บอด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  เฟิร์สเอกก็บ่มีจอกโพด
เร็ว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  รีบปั๊มเลือดมันมีกี่ตัวคุณรีเฮีย
เห็นสอง
เห็นสองใช่ไหม
ตายแล้วตัวนึง
โอเคนั่นไงนั่นนั่นนั่นเฮ้ยบอทนี่หว่า
ลงไปไว้เด้
จัดการคุณรอไม่ได้เฮ้ยมีรถเสียงรถมา มอไซค์ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะเฮ้ย มากันเยอะๆมากันเยอะๆอืมมีเสียงรถมาน่าจะเป็นเพื่อนเขานะ
ตายเบิดบ่
ไม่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  ยังยังยังเหลืออยู่นะ
อืม ขึ้นเฮียนไปเด้อขึ้นเฮียนไปเด้อพี่ฟัง
อืมอืม เร็วเร็วเร็วปั๊มเลือดเสร็จหรือยังนะ
มันเต็มยอดยังกระเป๋านี่ ไม่ได้กระจอกแท้
<laughs> กระเป๋าเต็มอีกแล้ว ผมว่าน่าจะมีกระสอบให้คุณรีเฮียนะเอาไว้ใช้งาน
เขาบ่ถือ
อืม เสียงรถเงียบไปแล้วนะ เอาไงคุณเรียว่ามาเร็วๆ เสียเวลา
รถมันจอดใส่หั่นน่ะ
มันน่าจะมารับกันแล้วไปเลยนะ อืม
มันหมู่มันบ่
เอาไง ใช่ใช่ใช่ น่าจะเพื่อนมันแหละ
ก็แตก เฮ็ดจั่งใดน้อ
ไม่เห็นเลยนะ ผมว่าเราไปเก็บของไหมคุณเรีย เก็บของเราไปนะนอกวง
ไปเอาของบ่ล่ะ
ไปดิ
เอาของไป
เร็วๆจะจอบก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวมันดัก
ไปแล้ว
เออไปก็ไป
ยิงโลด ยอมตาย
เออ
อื้อ เพื่อของ
เพื่อของยอมตายนะคุณรีเฮียเนี่ยไปไปเร็วๆรีบเก็บของ
ยอมตาย
เดี๋ยวเดินทาง อืม
โทรศัพท์ก็สิมากระจอกอีก
อืม ไม่กระจอกแค่โทรศัพท์คุณก็กระจอก
แต่พ่อมันตายเว้ยยิงเขาบ่ได้
คุณก็กระจอกคุณรีเฮีย คุณใช้ฟิล์มอะไรอ่ะ
สแนปยิงก็บ่ได้นะ
ว่ามีสแนปยิงเหนียวมือไหมฟิล์มคุณไม่เหนียวใช่ไหม
บ่บ่
เออ คุณใช้ฟิล์มอะไรคุณเฮีย
ฟิล์มกระจก
เออดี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  เอ๊ะไม่เจอใครเลยนะ ขับรถมาประมาณห้าพันปีแสง อืมเป็นไหนกันหมดนะ
เฮ้ยคนนี่นี่
ไหนอ่ะ
คนนอนอยู่คนนอนอยู่
โอ้นั่นไง
ทางขวา
โอเค
นี่
เรียบร้อย
ถือบ่ตายบ่
ตายตายตาย
บ่เก็บเนาะเก็บอยู่บ่
ไม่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 เก็บทำไมเราเปิดจุดแล้ว
อู้เปิดจุดแล้วเขายิงแล้วเขายิงแล้ว
อืมอืม นี่แหละไปจุดที่เราถนัดเนี่ยตรงนี้แหละ เออเข้านี่แหละสวย เฮ้ยเฮ้ย อืมดาดฟ้า เจ็บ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 
ไปไปไป
ขอปั๊มเลือดก่อนนะ ระเบิดมาแน่ ระเบิดมาแน่
อืม
รีบเติมเลือดรีบเติมเลือด มีกี่ตัววะ เฮ้ยมาละนั่นไง
มันดึกแล้วมันดึกแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวอัด อันนี้ก็คักก่อน
โอเค โอ้แม่งตาย
แม่งตายเอาอีกแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
<laughs> เออเดี๋ยวเจอกัน
บ้านหลังนั้น
เฮ้ย
เปิดไม่เบากันหนูนะ
เคลียร์หน่อยคุณเรียเคลียร์หน่อย
ไป หำ
เออ
ปักหำน้อย
ไปบอกเขาหำน้อยอีก
เอาเวียนกลับ
เดี๋ยวก็
เคลียร์มันก่อน
เออเร็ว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 
เคลียร์มันก่อน ระเบิด
เออจัดระเบิดให้เขาดูหน่อย
ระเบิดอยู่เด้อ
มาดูการปาระเบิดแบบ pro player ของคุณรีเฮียนะสุดยอดนะคุณรีเฮียเนี่ย เร็วเร็วเร็วเออ เฮ้ย ต่างคนต่างดึงนะ
นี่ล่ะ
เฮ้ย
นั่นนั่นถึงว่า
สุดจริงคุณรีเฮีย มีมีกี่ตัวมีกี่ตัว
นั่น นั่นโอ้โห
มามาลุยเลย
โอ้โห
มามามาเฮ้ยเฮ้ย
อีกสองตัวสองตัวสองตัว
ชั้นหนึ่งสองตัวน็อกก็เหลือสามเฮ้ยมีสามตัวมีสามตัวเรีย
เดี๋ยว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 
อืมผมไม่กล้าขึ้นไปอ่ะ เอาระเบิดให้ชิมหน่อย เออสวย เฮ้ยมีรถมา
มีรถมา
เออปล่อยไปปล่อยไป เฮ้ยอย่าไปยิงดิ
กูใส่คูณสี่ตะเหิง
เฮ้ยเรียก เรียกแขกอีกแล้ว
อู้
นี่ผมไม่กล้าขึ้นไปชาร์จนะผมว่าต้องเอาระเบิดนะ
นายศาสตร์นายเสร็จ ซื้อไหนซื้อไหน
ตรงน่าจะแถวบันได
เอา
ไม่รู้ละโยนไปก่อนเฮ้ยมันมีดึงระเบิดนะคุณเนี่ย หืมหน้าสั่นนะนั่นน่ะเฮ้ยวิ่งออกมาแล้วเสด็จออกมาแล้ว เดี๋ยวเจอเฮ้ยโอ้โห โยนระเบิดตัวเองเฮ้ยคุณเนี่ยสุดสุดจริง รอ รอคุณเนี่ยรอ
เดี๋ยวค่อยไปรวมมัน
เออ จัดการจัดการ อืมเฮ้ย สวย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาระเบิดไปให้ชิมอีกลูกหนึ่งก่อน เฮ้ยถังน้ำมันระเบิด
นั่น
อยู่ฝั่งนี้นะ เอาตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยสุดจริงคุณรีเฮียเฮ้ยกระโดดมาแล้ว
น็อกสอง
ซ้ำได้ซ้ำไปคุณรีเฮีย ด้านล่างอืม ยึกยัก เฮ้ยเข้ามาแล้วนี่ ต้องปีนออกไปหลอกล่อหลอกล่อ ยึกยักหลอกล่อ เดี๋ยวเจอเพลิงเดี๋ยวเจอเพลิง อืมนี่ไง เป็นไง สวยคุณเฮียสวย
ตายอีกหนึ่ง
มา
เหลือ
โอเค
เหลือบักทั้งลุม
เรียบร้อยเรียบร้อยตายแล้ว
โอเคไป
อืม
โอ้
สุดยอดนะ
โอ้
คุณเฮียเนี่ยเก็บไปสอง
เมีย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  เมียเมีย
เร็ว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 
ไปไป
เออผมว่าผมเอา first aid ไปดีกว่านะ เหมือนวงจะแรงนะ
ไปไป เช่นรถ
ปะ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 
รถ รถรถรถเอารถ
ถ้าวงชนนี่
ไปไปไป
จะไหวไหมเนี่ย
รถรถรถโอ้เจ็บ
รถตรงไหนอ่ะ เออไปเร็วๆมีระเบิดไหมคุณเรีย
เบิดแล้วเดะระเบิด
อืม ไม่เป็นไรเข้าวงให้ได้ก่อน อื
อืม
ม
อืม เขาคือสิไปดักเราแล้วเด้อ
เออดักไงก็ช่างมันเล่นไปก่อน
เฮ้ย เมื่อย เข้าวงทันบ่น้อ เบิ่งแล้ว
โอ้สะพานวงชนละ
ข้ามสะพาน
โอ้วงชนละเจ็บหนัก
แม่นบ่ ข้ามสะพานไปอีกแม่นบ่
เออเออสะพานจอดจอดจอดก่อนจอดก่อนปั๊มเลือด เร็ว อืม ทันไหมเนี่ย
โอ้ บ่ทัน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 
โอ้โหคุณดีเฮีย
เอา
เรียบร้อยจบเกม ลาก่อนคุณรีเฮีย
อีไป
เออ
โอ้ย เสียโตนเว้ยวะ
อืมตายอย่างอนาถ
โอ้ย ห่าแดกวงเอ้ย
ตาย <laughs> ตายแบบทรมาน
มึงก็มาไปไวตายอย่างเนาะวงก็ได้
อืมวงคนแรง
สิรายงาน จี เอ็ม
ต้องข้ามสะพานต้องเล่นเออไปรายงานช่วยผมหน่อย จี เอ็ม นะ เอาตรงไหนดี
อืม
จะทันไหมเนี่ย อืมเดี๋ยวขอปั๊มเลือดดูจุดเล่นก่อนนะ ตรงนี้เล่นได้
เออ เออตายแล้วสุดยอดละ
เฮ้ยผมไม่ยอมตายมันคุณหรอกคุณรีเฮีย เฮ้ยรถอีกก็ออกตัวช้าเหลือเกินนะ เล่นได้นะ ไปต่อได้ โอเค ผมจะเล่นบ้านสีฟ้านะ ไม่น่าจะมีคน ถ้ามีคนก็น่าจะหงายเจิบเมิบ <laughs>
มีเบี้ยเลียดเนี่ย
เออเมียบเอ็ดเลด โอเคเล่นได้นะ แต่ยังอยู่นอกวงนะครับผมขอปั๊มยาก่อน นะ
อืม
ทุเรศเหลือเกินนะคุณเรียเอาตรงนี้ไหมคุณเรีย ให้ผมเล่นตรงนี้เนาะ
อืม
อืม เตรียมตัว เอารถเดินไปดีเนี่ย ผมว่าเอารถดีกว่านะ
โอ้ มาสี่ทุ่มตัวตอน
ใจเย็นเป็นสี่ทุ่มเอง อ่า
ไปรวดใกล้ๆนี่ดอก
อืมอืม เฮ้ยรถด้านหน้ารถด้านหน้า อืม
อีหลีจอดเอาไหม
มา มา
สวย
ยังไง เรียบร้อย
มีมูลอีกวะ
มีนะอยู่ น่าจะอยู่เดินล่างนะเดี๋ยวผมสโมกก่อน ขอสโมกก่อนขอสโมกก่อน
พี่ดักพี่ดัก
โอเค ผมไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ เฮ้ย
โอ้ยนี่เด็มันนอนอยู่นี่เด็
โอ้ย มาจากตอนไหนเนี่ยเฮ้
โอ้ยเอามันนี่ปลอดปลอดอยู่หัน
ย นึกว่ามันอยู่ด้านล่างไง
ตายตายตาย
ตายสมอง
เอาบ่
เออ
นักล่ะ
หนักอาการหนักมาก ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เสียใจเถิดเด้